กับผมเจมส์แดนอีสานหรือกัปตัน อเมริกา นะทุกคนมา ผมอยากจะทำแบบ ฉันควรจะหลบการโจมตีครั้งนี้หลบไป หลบไม่ทันแล้ว โจมตีไปอื้อ โอ้กัปตันอเมริกาเหมือนบ้าพลังเลย ผมไม่ได้ว่านะกัปตันผมไม่ได้ว่านะกัปตันแต่คุณแต่คุณต้อง คุณต้องคุณต้องต่อสู้โอ้มันมีสองตัวมันลุมมาก โอ้แค่โยกหลบธรรมดาก็หลบได้แล้วเมื่อกี้ กัปตันอเมริกากัปตันอเมริกา กัปตันอเมริกาอุ้ยมันยิงใส่ ยิงสายฟ้างั้นหรอ หลบปุ๊บ ใช้โล่ฟุบตึง ปึ๊บนี่ไง นี่ ฉันคือกัปตันอเมริกา นี่ใช้โล่บัง ดึง แมวดึงดึงโดนสองเลยเมื่อกี้ ไอรอนแมนมาช่วย เฮ้ยมันได้พลังงานไปทุกคน มันจบแล้วเราฮีโร่ วันหนึ่งพวกแกเองก็จะรู้สึกของพวก เอ ไอ เอ็ม เฮ้ยตัวนี้